สวัสดีครับทุกคนและในคลิปนี้เราจะมาเล่นเกม Roblox ในแมปที่มีชื่อว่า Build Ur Base นะครับ หรือ Build Ur Base เอง ผมเพิ่งเคยเล่นแบบนี้เป็นครั้งแรกนะครับทุกคน เดี๋ยวเราก็จะเล่นตามที่มันบอกไปเรื่อยๆก่อน ก็ไปที่ร้านค้าครับ น่าจะให้ซื้อของ น่าจะเล่นไม่ยากมากนะครับทุกคน แค่วางของกันพวกซอมบี้อะไรแบบนี้ พอซอมบี้ก็จะออกมาไหมทุกคน นี่ครับ ไปร้านค้าอีก อันนี้เป็นกล่องสุ่มอาวุธนะครับ กลับไปที่ฐาน แล้วก็เปิดกล่องครับ โอ้โห น่าจะเกลือนะทุกคน ได้มีด เปิดมาได้เป็นหน้าไม้สามอันนะครับ ของเรายังน้อยอยู่น่าจะได้แค่ไม่กี่เวฟเองนะทุกคน ตอนนี้เราก็เอามีดตีตีมันไปก่อนนะทุกคน ให้มันช่วย damage หน้าไม้ก่อน ได้สักสิบ wave ก็ดีใจแล้วทุกคน ตอนนี้ไม่มีอะไรมากนะทุกคน เราก็ตีตีนไปเรื่อยๆ เดี๋ยวผมจะเร่งความเร็วคลิปนะครับทุกคน มันจะได้ไม่เสียเวลาตอนนี้เริ่มจะไม่ไหวแล้วนะทุกคน ซอมบี้เริ่มอึดขึ้นแล้ว เรียบร้อยครับ เราน่าจะต้องไปซื้อของมาอัพฐานเพิ่มนะ โอ้โห ตั้งเก้าร้อยเก้าสิบเก้า Robux เลย เดี๋ยวผมไปร้านค้าก่อน ก็เลื่อนเลื่อนดูก่อนนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง minigun ขายนะ แต่ว่าตังค์ผมมันไม่พอ น่าจะของดีนะทุกคน ดูกล่องก่อน ตังค์พอซื้อกล่องเหล็กอยู่นะ เดี๋ยวลองซื้อสักอันหนึ่ง เผื่อได้อาวุธดีๆ เดี๋ยวผมกดเริ่มเลยก็ได้นะครับทุกคน รอบนี้เดี๋ยวผมจะเร่งความเร็วคลิปนะครับ รอบนี้ไหวแค่ประมาณ สิบเอ็ด เวฟเองทุกคน เดี๋ยวผมไปซื้อของอัพฐานเพิ่มก่อน เอาหน้าไม้ก่อนนะทุกคน ซื้อมาหมดเลยครับ แล้วก็เอาวาง โอเค ประมาณนี้น่าจะได้แล้วมั้งนะครับทุกคน เดี๋ยวเราไปดูกันว่ารอบนี้จะได้กี่เวฟ แต่ว่าผมดู game pass ก่อน แบบนี้ไม่มี game pass เลยนะทุกคน มีแต่เติมแบงค์อย่างเดียว เดี๋ยวผมเริ่มเลยนะ ก็แตกไปเรียบร้อยแล้วนะทุกคน รอบนี้ไหวถึงเวฟสิบห้านะครับ ก็ดีกว่ารอบก่อนอยู่ เดี๋ยวผมหาซื้อของอัพฐานเพิ่มก่อน หน้าไม้มันหมดแล้วนะทุกคน ผมว่าจะมาซื้อหน้าไม้เพิ่ม ซื้อบล็อกไปก่อน โอเคครับ ประมาณนี้ก็น่าจะได้แล้วนะ ผมไปซื้อป้อมปืนมาเพิ่มด้วยอันหนึ่ง อันนี้น่าจะดีอยู่นะครับ ราคามันแพง วางไปตรงกลางนะ แล้วก็เอาบล็อกมาวางกันเอาไว้ บล็อกนี้น่าจะไม่หนามากนะครับ ราคาไม่ได้แพงมาก ตังค์มันไม่พอซื้ออะไรแล้วนะครับทุกคนตอนนี้ ร้านค้าใกล้รีแล้วอีกหนึ่งนาที เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวผมตัดไปตอนที่ผมเริ่มมีของเลยนะครับ โอเคครับทุกคน ตอนนี้ผมก็เริ่มมีของขึ้นมานิดหน่อยละ ผมไปเจอไอ้ตรงนี้มานะ น่าจะเป็นอีเวนต์นะทุกคน จะเป็นแบบให้ฟาร์มเหรียญพระจันทร์ วิธีได้เหรียญก็น่าจะคือวิธีการจัดการมอนตอนที่อีเวนต์มันมานะครับทุกคน อีเวนต์มันจะเกิดทุกหนึ่งชั่วโมง ตอนนี้ผมก็เริ่มมีบล็อกเพิ่มขึ้นมาแล้วนะ เอาไว้กันซอมบี้ มีที่เหยียบด้วยครับ เป็นกับดักที่เหยียบนะครับ เวลาซอมบี้เหยียบเลือดก็จะลดนะ เราก็วางกันด้านหน้าไปก่อน เอาไว้กันเวลาซอมบี้จะเข้ามาตีหัวใจฐานนะ เดี๋ยวเราลองดูประมาณนี้นะครับว่ามันไหวไหม ลองดูว่ามันได้ไปสักประมาณกี่เวฟ เดี๋ยวเริ่มเลยครับโอเคครับ ตอนนี้ก็แตกเรียบร้อยไหวที่ประมาณเวฟที่สิบเก้านะครับทุกคน เดี๋ยวผมลองไปหาดูของเพิ่มก่อน ของเหล็กพร้อมแล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวลองเปิดดูเผื่อได้อาวุธดีๆ หันหลังเลยครับ โห ได้ระดับทั่วไปเอง แต่ก็น่าจะดีกว่ามีดนะครับ หน้าไม้น่าจะยิงไกลได้เดี๋ยวเมื่อกี้ผมซื้อบล็อกมาเพิ่ม เดี๋ยวมามาวางกันอีก ใครรู้วิธีวางฐานให้หนาๆก็คอมเมนต์บอกได้นะครับ เดี๋ยวผมซื้อบล็อกเพิ่มก่อน บล็อกหินนะครับ เอามาไว้กันด้านหน้าประมาณนี้ครับ แล้วก็ไปลองไปวางเพิ่มดู เอาหน้าไม้วางไว้ก่อนเลยนะ ผมวางมั่วหน่อยนะทุกคน ของมันน้อย เดี๋ยววางหน้าไม้ข้างๆสองอันก็น่าจะได้แล้วนะทุกคน แล้วเดี๋ยวลองดูกันนะครับว่ารอบนี้จะได้กี่เวฟ ตอนนี้ก็เริ่มจะกันไม่ไหวแล้วนะทุกคน ได้ยี่สิบเวฟนะครับ โอเคครับทุกคน งั้นคลิปนี้ผมจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ คลิปหน้าผมน่าจะมาเล่นแมปนี้ต่อนะครับ ใครอยากให้ผมเล่นแมปไหน หรือว่าเกมอะไรก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมตอบทุกคอมเมนต์นะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ